ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Nissan Sunny Neo คันนี้เป็นปี สองพันหนึ่ง ครับ เครื่องยนต์หัวฉีด หนึ่งพันหกร้อย ซีซี เกียร์ธรรมดา ใช้น้ำมันล้วน วิ่งทางไกลสบายหมดปัญหาเรื่องความร้อน ไฟหน้าออกครบ ระบบไฟใช้ได้ทุกจุด เซ็นทรัลล็อก พวงมาลัย power กระจกไฟฟ้า ปรับมองข้างไฟฟ้า ภายในสวยเบาะกำมะหยี่สะอาด ไม่มีฉีกขาด แอร์เย็นๆ เพลงเพราะๆ ยู เอส บี ซี ดี มี สภาพสีรถสวยแต่อาจจะมีริ้วรอยบ้างตามกาลเวลา ช่วงล่างดีมาก เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่มีดัง ข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ รถอยู่อำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่ครับ สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับทางช่องได้หารถดีๆมาให้ชมกันอีกนะครับ